โอ้โห ลันเป่า
เมื่อไรตัวไงอะเนาะ
นี่ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ไปไปดูนำกันอีกไป นี่ฮาสิเอามาให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชม มามา นี่ นี่ครับ หมานจริงๆเลยครับ สบายดีท่านผู้ชมวันนี้สิพาท่านผู้ชมไป ก้างโกบนั่นเองนี่ เตี้ยไปไปก้างโกบไป เอาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ นี่เนาะ อุปกรณ์ของเฮาก็คือ โกบนั่นเองเนาะเฮาสิไปกางเนาะกางเอานกเออ ไปเบิ่งนำกันเลย บาสิไลหรือบ่ไลเนาะ ไปเลยไปเลย กอยแล้วกอยแล้วตกห้องกันเมื่อ บาสิไลหรือบ่ไลกับบ่ฮู้เนาะท่านผู้ชม ไป เบิ่งนำกันเลยเนาะ เอาเนาะตอนนี้เรากำลังสิ สอกวนกลางแล้วเนาะ เตรียมสิกลางแล้ว มา
ทำไมมีตรงนี้กังกวงกัน
นี่นี่ โอ้จิเชื่อ เดี๋ยวต้องซ้ำเดี๋ยว เลยเนาะ นี่เป็นแบบนี้เนาะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เราก็สีไปต่อ อีกอันมือเนาะ นี่ก็คือวิถีชีวิตของ มือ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 เตะมัน จอดนี่จอดนี่เตี้ย ไปเชียร์ทางนั้นก่อนเอาออก ใจต่อหน้าแล้วนะ ไป ชนี่ชนี่ เตี้ยหูกลางบอก อย่าพากินมาขนมจับกับกุย เอาเนาะนี่ก็คือข้าวกำลังสกายเนาะท่านผู้ชม
โอ้มันนี่มาแล้วก็มันตนกเองเนาะ
เออ หินใส่เนาะ ใส่หินลงไป
หนู
ขุดลงไปเนาะ
ไปปุ่งบอกอื่นเนาะ ท่านว่า
ป่างไปหรอ
เฮ้มอื่นยังไปเนาะ
นี่เนาะ
แม่ทีมชนะเอาแม่มือเนาะ
ตัวใหม่เนาะท่านผู้ชม
อ่า
นี่ เขาจะเอาตัว มันหนิ่งแบบนี้เนาะ นี่เนาะ แล้วอันนี้เขาก็ใส่ขึ้น ลงไปเนาะ
นี่นั่นนะตีตีเข้าไปตีเข้าไป แล้วมันกลมเนาะ แล้วนกมันตับมันกินเนาะ
โอ้โห ลั่นเป่า
เมื่อไรตัวไงอะเนาะ
นี่ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปไปดูนำกันอีก
ที่ล้างเนาะ
สามสาม
อันนี้อ๋อ
มามือได้ไหม ออกมา
นี่ไปล้างหนึ่งเนาะ
สอง
ข้างล่าง
นี่ครับท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้เบิ่งนะครับ
ปีนไปตั้งนั่นหรือบ่ เนาะ ปีนตั้งนี่เนาะ
บ่แต่
มากลางมันไหลเนาะมาข้าวมุกอะไรเนาะ มันนี่มันบ่ได้สักตัว ขับไปก็หลุดตัวเนาะ เขากินอบนกเฟืองกินเนาะ
เขาไหลเขาสิไปเห็นนกอบเฟืองกินเนาะเพิ่นว่า อยากกินนกอบเฟืองบ่เตี้ย
กินไปเจ็บออกเจ็บ
เพิ่นอยากกินนกอบเฟือง
ฉันน่ะหนูจับเนาะอบเฟือง
เขาจะเอาลิ้นใส่เนาะมันเพราะว่ามันมีมาหินเนาะ
นี่มันละมาเนาะ พินลูกปอมฝาฝาเม็ดเนาะ กลางไรมันเนาะ
เตี้ย
กาต้องลมอะไร
เนื้อเนาะ
ชิงเสือเจอ นานทำไมยังไง อ๋อหนู
นี่เนาะทำกันฟันฟันเข้าไปเนาะ
แล้วมันก็ไหลเองเนาะ
อย่าไปเฮียนแววเขาได้ อย่าไปขี้โม้ได้ท่านผู้ชม
ไล่ ไล่ไล่หกตัว ไล่ชิโตลงอ่ะ ไล่หกตัวนี่ เนี่ย พอหลังไล่มาให้ขนมกันแล้ว โอ้ย
นี่ครับ กำลังจะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
พยายามต่อลงไปเนาะ
ไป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  อุ้ย
ไปคนชื่อรู้ชับมือ ไอ้กันนะ เราต้องเจออยู่มั้ง
ไป
ไปตรงนมเลย
ไปตามไป
เอา
ไป
ลำตั้งตรงนี้มั้ง
เมื่อเมื่อเมื่อ เร็วเร็ว ไปเร็วเร็ว เมื่อละแม่ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
เขาหมายทางหรือหมาตรงนี้เนาะ
ไปเลย
ทางนี้
นี่ทางนี้
ผมนี่จะมาแน่
มานมาน
ชอบก้อนหินมันเนาะ อู้ทำไมรวย
บอกว่าอย่าหนิงนะ มันซักๆก็คือตอนเอาแม่ใส่เนาะ
เอามักแล้วก็เลยเนาะ
โคตรเท่เลยเตี่ย
เพื่อออกโอ้มันเนาะยายมันมัก
ซึ่งว่าตอนนี้เราสิเก็มไปเฮือนแล้วเนาะไป แล้วเราสิมายามเนาะ ตอนนี้เบรกก่อนเนาะเราให้เบิ่งตอนมายามเนาะ เอาเนาะซึ่งตอนนี้เรากำลังสิไปยามเนาะ เอาไปเบิ่งนำกันเลยว่าสิไหลหรือบ่ไหลไปลุ้นนำกันไปทะลุบ่ไหลเนาะท่านผู้ชม เฮาสิให้เบิ่งเนาะเห็นบ่มันบ่ไหลเนาะ นี่ นี่เฮาสิเอามาให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชม มามานี่ นี่ครับ หมานจริงๆเลยครับ ถอยซะก่อน เฮาก็ยามเป็นที่พอยแล้วเนาะยามเม็ดละไล่เพียงตัวเดียวเนาะ นี่ มานมานมานแล้วเฮาสิมายามอีกเนาะยังยามประมาณ สองสามเทื่อนี่ล่ะเออไปไปเบิ่งนำกันอีก